คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถรุ่น Wave ร้อยสิบนะคะ มาให้ลูกค้าได้ชมราคาของทางชาญยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นเข็มไมล์ดิจิตอลหรือว่าเข็มไมล์แบบตัวอนาล็อกนะคะ ของทางร้านขายเท่ากัน ก็ขอบอกจากตัวที่เป็น ตัวเริ่มต้นแล้วกันเนาะ Wave ร้อยสิบ ไอ รุ่นดรัมเบรกนะคะ รุ่นดรัมเบรกจะมีด้วยกันสองสีคือสีดำกับสีแดงนะคะ ของทางร้านขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ อันนี้เซลล์พี่นกบอกเฉพาะราคาตัวรถนะคะ ทุกรุ่นจะมีค่าทะเบียนพรบเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาทในกรณีซื้อสดนะคะ ตัวสตาร์ทเท้ารุ่นดิสเบรกนะคะ หน้าตาก็จะเหมือนสตาร์ทมือพวกนี้แหละ สีเหมือนกันเด๊ะเลย มีสีสีนะคะ แต่ว่าต่างกันแค่เป็นสตาร์ทเท้าเท่านั้น ราคาของทางร้านจะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนรุ่นที่เป็นสตาร์ทมือที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ ล้อซี่ลวด ราคาของทางร้านอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่รุ่นนี้นะคะ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนรุ่นท็อป Wave ร้อยสิบ ไอ ล้อแม็กนะคะ อ่ามีสามสีเนาะ สีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีดำนะคะ ราคาของทางร้านอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เนาะ ก็อันนี้คือ Wave ร้อยสิบทั้งสี่รุ่น ก็ตอนนี้ก็จะเหลือที่เป็นอ่าดิจิตอลเนี่ย เป็นในรุ่นของตัวสตาร์ทมือนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นสตาร์ทเท้าบ้างบางส่วน ดังนั้นใครที่แบบยังหลงไหลยังอยากได้เทคโนโลยีนะคะ ยังอยากได้เข็มไมล์ที่เป็นดิจิตอล บอกเลยว่าที่ชาญยนต์นะคะ ยังมีให้คุณเลือกเนาะ แต่ถ้าอยากได้ตัวที่เป็นเข็มไมล์อนาล็อกนะคะ ของทางชาญยนต์ก็มีครบสีครบรุ่นเลยค่ะ อยากได้สีไหนรุ่นไหนทักมาได้เลย มีให้คุณทุกสี มีให้คุณทุกรุ่นค่ะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ อ่า ของทางชาญยนต์ของเรานะคะ ราคาจะมีการเปลี่ยนแปลง คือคิดว่าทุกร้านแหละเนาะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลา ดังนั้นเนี่ย เพื่อความมั่นใจสามารถตรวจสอบได้ที่ชาญยนต์สาขาใกล้บ้านของคุณได้เลยค่ะอ้อทิ้งท้ายเงินสดที่นี่ก็ขายนะคะ หาที่ไหนไม่ได้อย่าลืมชาญยนต์อย่าลืมทักเซลล์พี่นกค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ